โหนี่ออกมาครบ ชุดใหญ่ มาชุดใหญ่เลย อันไหนของขวัญ อันไหนทุกอันเลย
ตัวนี้ ก็คือแรงม้ามันตัวเล็กใหญ่ไม่สำคัญแล้ว ที่หนึ่ง
กำลังจะทำอย่างนี้
ร้อน
ก็กี่เตาอ่ะคูณ 2.5
เสียรักหมด
4แรง
โอ้นี่เหรอกลวย
ตัวพาย
เพิ่งเห็น
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำโจ้น้ำที่เขาไปเลี้ยงหมูเรียกว่าหมู
เนื้อหมู
น้ำโจ้
กิโลกี่บาท
ก็คือกากสาเหล้า
75 บาท
ข้าว กากข้าว
เลี้ยงกี่เดือน
เลี้ยงหมู
4-5 เดือน
ที่ไหล
หมูที่
คือเรา
น้ำคอนเดนเซอร์
ออกคอนเดนเซอร์ที่ไหลนี้ แล้วเราจะออกด้านไหน
บางคนก็เร็วๆก็8 รอบ นี่มันเฮงมาได้สักหน่อยเลย ตั้งหอมกันเนี่ยนั่นไหน
สานี่ใส่กี่ลิตร
เอาไปตัวได้คิดเจ๊
เจ็ดกับ นั่นกับเจ็ดเหมือนกันหัวไปใส่ฮะ
ดีไหมดีไหมไหน
15ทำเองอ่ะ15แล้ว
ตัวนี้คือเอาข้าวเหนียวตัวที่เป็นกระมังมากัน
60ครั้งแรกประมาณ60
หวานไปอาจารย์ แตกดูดิ
นี่เป็นหม้อต้มกัน เหล้าทาง สะเอียบนะครับนี่เป็นน้ำ สาน้ำกาก สาแล้วเนี่ยเป็นหม้อที่ ถังที่เหล้าไหลออกนี่เป็นคอนเดนเซอร์ นี่ก็เตาครับ ฟืนเป็นไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ฟืนเป็นไม้ไผ่ เดี๋ยวก็ดูนะครับเนี่ย นี่ครับถังน้ำข้าวหมัก นี่หม้อนี้ต้มเสร็จไปแล้วล้างไปแล้ว อาจจะทำต่อไหมวันนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำเย็นมาจากข้างบนนี่เป็น น้ำคอนเดนเซอร์ ก็ใช้กระทะเนี่ยแบบนี้นะครับทางภาคเหนือ อันนี้ก็จะมีหลาย เต้าหน่อยนะครับนี่เขาวัดดีกรีอยู่เลยก็ดูกันเลย นี่
มัดแล้วครับ
วัดไปแล้วได้เท่าไหร่ครับ
เอาหันไม่ลงง่ายๆนี่เนาะ
ย้อน อ๋อมีกระบอกให้เรียบร้อย
มี55ครับ
55อ๋อครับ
ร้อน
โอเค เทคอื่นนะ
ขออนุญาตรีปักออกนะครับนี่คือรีปักครับอาจารย์
ให้เห็นเหรอ
ครับที่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่76นะครับ นี่คือมันตกลงมานะครับไอเหล้าที่มันตกลงมาบังคับให้ดีกรีมันได้มันนิ่งที่70ที่80ตอนนี้นะครับ
เห็นหยดๆเลยนะ
นี่คือการ reflux นะครับ
ปิดให้ขึ้นปุ่น ลงอีก
ถามนิดนึง น้ำนี่อุณหภูมิน้ำมีผลไหมครับเรื่อง reflux เรื่องเนี่ย
มีผลครับ
แต่ละช่องนี้ก็จะโชว์แต่ละเพจ
ใช่ครับ
เราจะดูเห็นได้แต่ละเพจ
โชว์แต่ละเพจมี bubble cap อยู่ก็คือเขาจะกันก้อนของเขานะครับ
คือน้ำต้องเย็นตลอดป่ะครับเรื่องอุณหภูมิต้อง
ต้องเย็นตลอดครับ
อุณหภูมิน้ำมีไหม
การต่อเนื่องเนี่ยมันต้องเย็นตลอดครับ
ไม่ต้องอุณหภูมิน้ำที่เท่าไหร่
ก็อุณหภูมิปกติครับอุณหภูมิน้ำธรรมดา32 องศาเนี่ย
32 องศา
นะครับ
นี่ได้กี่ดีกรี
เพราะเราต้องบังคับให้อุณหภูมิ80แล้วให้เหลือ30ไม่ได้
นี่80 90 80กว่าเลยนะ
ครับ
85
ตอนนี้